ทีเด็ดที่ขาดอะไรมาครับเพื่อสร้างจุดเปลี่ยนให้ได้ครับ พอยก4โดนนับ8นี่คะแนน10-8แน่นอนนะคุณชัยทัศน์
เสีย2แต้มครับ
เสีย2แต้มครับฉะนั้นต้อง เรียกนับคืนนะครับ นับคืนแล้วต้องน็อกให้ได้ครับ ประตูชัยครับเอา
ไม่ใช่งานง่ายนะครับ ไม่ใช่งานง่าย เอาละครับ ดูว่าจะพลิกเกมได้ไหม เอาละครับอ้าวอ้าว
นี่แหละครับ
เอาแล้วครับขวิดกันแล้วครับ เอา ศอกขวิดกันแล้วครับ
เป็นกระทิงใส่เลยครับ โอ้โหเนี่ยแหละครับไปกินอะไรมา ยกที่แล้วโดนนับ8ยกนี้ขอคืนแล้วครับแต่ว่าต้องขอคืนนี้ต้องเอานับให้ได้หรือว่าเอาน็อกเลยครับเอาจับล็อกก็ตีโอ้ยอ่อนไม่ได้ครับเด่นพยัคฆ์ แรงขึ้นมาครับแสนวฤทธิ์โอ้ยเอาแล้วโอ้โหแม่ผ้าป่า รถผ้าป่าไม่หรือเปล่า
โอ้ไม่นับเลยครับน่าจะลุกไม่ขึ้นนะครับโอ้จอดเลย
โอ้
โอ้ไม่น่าเชื่อแล้วครับโดนนับ8ยก4
พลิกมหาการครับต้องเรียกว่าพลิกมหาการ
โอ้โห
สร้างจุดเปลี่ยนได้เลยครับนี่ฮะ
นี่แหละครับสิ่งเดียวที่ต้องเกิดคือไม่นับก็น็อก
เอา หัวใจแกใหญ่กว่าตับจริงๆนี่ผู้ชนะครับโดนนับยก4มายก5นี่ไล่ถลุงครบเครื่องแล้วครับทั้งศอกทั้งเข่า
ตีจนน็อกนะครับเขาเรียกว่าตีจนน็อก
ชนะไปแบบเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่5ครับดุจริงๆแล้วครับวันนี้3คู่นี่ น็อกทั้ง3คู่เลยครับ
แล้วนี่เป็นการน็อกยกที่5ครับมีเงินรางวัลพิเศษด้วยนะครับน็อกยกที่5โอ้โห ดูนะครับลูกนี้ก็ต้องยอมนะครับ ทุ่มเทมากๆเลยครับดูครับโอ้โห หน้าท้องอย่างเดียวเลยครับ เดินโดนเกือบ10นะครับคำว่าชุดนี้
ครับ ก็สร้างปาฏิหาริย์มาได้จริงๆเลยครับเหมือนที่บอกแล้วครับ ยก1ยก2ยก3ก็อาจจะงองแงงงองแงงตุกปัดตุกปีแต่บอกว่าแข็งแรงไปข้างหน้าจริงๆครับโอ้ยเข่าซ้ายจบด้วยเข่าซ้ายครับ
ต้องบันทึกไว้เป็น